อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่จังหวัดเชียงรายได้จัดขึ้นนะคะ โดยทางหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้จัดโครงการทหารพันดี โรงเรียนบ้านจะตีชายแดนอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังพลร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านจะตี ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ดำเนินการตามโครงการทหารพันดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอย่างต่อเนื่อง ในการเข้ามาช่วยเหลือ ช่วยในเรื่องของการปลูกผักสวนครัว เพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการขาดแคลนสารอาหารของเด็กนักเรียนในพื้นที่ชายแดน
โดยได้ดำเนินการส่งเสริมการให้ความรู้การสอนเด็กนักเรียนในการปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงหมูและอื่นๆ เพื่อที่จะนำผลผลิตที่ได้ไปทำอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน ซึ่งจะได้สารอาหารที่ดีมีคุณค่าทางโภชนาการ และยังลดรายจ่ายภายในโรงเรียนได้อีกด้วยค่ะ ก็โครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่ทางทหารเขาทำมาอย่าง